สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวพิศพิไลค่ะ เมนูที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ วันนี้เราจะทำกระเพราเห็ดนะคะ แบบคลีนๆค่ะ ผัดกระเพราเห็ดแบบคลีนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเห็ดค่ะ ใช้เห็ดรวมนะคะ ก็จะมีเห็ดญี่ปุ่น แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ ผสมกันค่ะ มีออรินจิก็มีค่ะ เห็ดหอมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเห็ดรวมนะคะ หรือว่าเห็ดอะไรก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆชอบนะคะ ต่อมาค่ะ ใบกระเพรา อันนี้ก็เด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ นี่ ก็จะได้สดๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้ก็สับ ตำละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ใช่ละเอียดค่ะ ตำหยาบๆค่ะ เผ็ดได้ตามชอบเลยนะคะ ต่อมาน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ สำหรับคนที่ลดน้ำหนักหรือว่า เรียกว่าลดลดความอ้วนอยู่เนาะ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าติดหวานนิดนึงก็ใส่นิดนึงได้ไม่เป็นไร แล้วแต่ชอบอันนี้ เปลี่ยนได้นะ ถ้าถ้าสมมติว่าจะลดจริงๆแบบจริงจังก็เอาออกไปเลย แต่ของเราขอนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็อันนี้เป็น สเปรย์ค่ะ เป็นน้ำมันมะกอกแบบสเปรย์นะคะ ก็จะใส่แค่เหมือนฉีดไปไม่ให้มันติดกระทะเนาะ เวลาเขาใช้กันอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันดีนะคะ สามารถย่อยสลายได้ค่ะ เขาเรียกว่าย่อยสลายแล้วบอก เขาเรียกว่าย่อยง่าย เป็นน้ำมันดีอะไรเงี้ยที่ร่างกายต้องการ ไม่เหมือนน้ำมันหมูหรือว่าน้ำมันพืชอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ พอกระทะร้อนนะคะ ก็ฉีดน้ำมันลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้พอ แล้วก็เอาพริกกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้เผ็ดได้ตามต้องการเนาะ ของเราก็จะประมาณนี้ โอเค อีกนิดนึง พอ อันนี้ต้องเตรียมน้ำด้วยนะคะ เพราะว่า <coughs> มันจะฉุนมาก <coughs> เห็นไหมคะ กลิ่นเริ่มมา <coughs> ฉีดลงไปอีกนิดนึงได้ค่ะ แล้วก็ผัดพอมีกลิ่นนิดนึงนะคะ มันจะดูแห้งๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบไม่ใช่น้ำมันมันก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเริ่มจะมีกลิ่นละ ให้มันเงาๆนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ จากนั้นก็เตรียมเห็ดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดมันจะค่อนข้างน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ผัดไปก่อน ผัดพอให้เขาโดนกระทะนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนไม่ไหม้กระทะนิดนึงค่ะ มันจะได้หอม โอเค ระหว่างนี้เราก็จะปรุงรสชาติด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใช้นิดเดียวนะคะ อย่างที่บอกค่ะ สำหรับคนที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ของเราจะเพิ่ม เพราะว่า ประมาณสักครึ่งช้อนชาเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ นี่ ผัดเห็นไหมคะ น้ำเห็ดเริ่มออกมาแล้ว น้ำมันหอยค่ะ ต่อมาใส่น้ำมันหอย <coughs> น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะก็จะให้พลังงานประมาณสิบ สิบกิโลแคลอรี่ค่ะ อันนี้เราจะใช้ประมาณ หนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ไม่ถึงช้อนโต๊ะค่ะ ก็นิดเดียว แสดงว่าพลังงานก็จะไม่ถึงสิบแคลอรี่นะคะ คิดไปเอง ส่วนซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนก็ให้พลังงานประมาณสิบแคลอรี่ถึงสิบห้าแคลอรี่เหมือนกันค่ะ ใกล้เคียงกันก็ใส่ไปเลย นิดนึง <coughs> โอ้โห กลิ่น <coughs> แล้วก็น้ำปลาเหมือนกันค่ะ ใส่ไปเลย ปึ๊บ แค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้ เข้ากันนิดนึง เห็นไหมคะ ยังเรายังไม่ได้ใส่น้ำเลย แต่ว่าน้ำจากเห็ดเนี่ยที่เราเอาไปล้างเนาะ เห็ดเขาจะค่อนข้างอมน้ำ ถึงเราจะเสด็จน้ำแล้วก็ก็ตามค่ะ น้ำเขาก็ยังออกมาเยอะอยู่ดีเวลาที่เราผัดเนาะ นี่ค่ะ ก็ผัดให้เห็ดสุกดีค่ะ ถ้าแห้งไปสามารถเติมน้ำอีกนิดนึงได้นะคะ ใช้เป็นน้ำต้มสุกเนี่ยค่ะ คืออยากให้มันคลุกคลิกนิดนึงเนาะ เวลาทานกับข้าวมันจะได้มีน้ำน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ขออีกสักนิดนึงค่ะ แห้งไป โอ้ย ปึ๊บ โอเค ก็ค่อยๆผัดค่ะ อันนี้ไฟเราอ่อนมากเลย <coughs> พอมันเดือดได้ที่แบบนี้นะคะ เราก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ ว่าชอบรสชาติประมาณไหน แล้วก็ค่อยใส่ใบกะเพราตบท้ายนะคะ ขอเติมน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ มันจะออกเขาเรียกว่าอะไรนะ เผ็ด เค็ม มันยังไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่ค่ะ อ่า เหมือนที่บอกค่ะ อาหารคลีนมันก็จะออกเป็นแบบไหนนะคะ แบบไม่มีรสชาติหวานเนาะ มันก็จะแบบแห้งๆนิดนึง นี่ แต่เราอ่ะจะติดน้ำตาล แล้วก็ขอชิมอีกนิดนึง โอเค ขอน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ปึ๊บ ขอชิมอีก ชิมตลอดเลย อ่ะ โอเค ได้รสที่ชอบแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบกะเพราได้เลย เยอะได้ตามชอบนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ กะเพราเห็ดของเรา ก็จัดใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ นี่อาหารคลีนนี่เผ็ดได้นะ แค่เขาจะอะไรนะ ติดเรื่องของการใช้น้ำมันแค่นั้นเองค่ะ เช็ดจานนิดนึง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกะเพราเห็ดแบบคลีนๆนะคะ สไตล์ครัวพิพิไลค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ รับรองเมนูนี้ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ถ้าตัดน้ำตาลทรายออกไปสักนิดนึงนะคะ ฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ